สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เพื่อนๆจะได้รู้จักกับโพกาดอท หรือฝรั่งเรียกว่าเบโกเนียแมคูเลตาซึ่งเป็นไม้ด่างที่หายากพอสมควร ค่อนข้างที่จะราคาสูง โพกาดอทชนิดนี้จะมีเสน่ห์ ตรงที่มีจุด สีเงิน ซึ่งฝรั่งเขาจะไม่เรียกว่าสีขาวนะคะ จะออกเป็นสีเงินจุดลายพร้อยไปทั่วทั้งใบค่ะ ส่วนใต้ใบนั้นเพื่อนๆก็จะเห็นเป็นสี แดง และสีม่วงหรือม่วงอมแดง ใบอ่อนก็จะยังคงมีลายจุดเช่นเดียวกันนะคะ ชัดเจนทีเดียว ส่วน ลำต้นของโพกาดอทชนิดนี้ก็จะ เป็นปล้องเหมือนกับ ปล้องไม้ไผ่ค่ะ แต่ เป็นปล้องที่ยืด ถ้าเพื่อนๆเห็นไผ่ฟิลิปปินส์ ก็จะในลักษณะเดียวกันแบบนั้นนะคะ เบโกเนียแมคูเลตา จะออกดอก ในช่วงปลายฤดูหนาว และยาวไป ถึงฤดูสปริงกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้านิตขอลาไปก่อนค่ะ และหวังว่าจะได้พบกับเพื่อนๆในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยเติมกำลังใจให้กับป้านิต เสมอมา ขอบคุณทุกท่านขอให้มีความสุขค่ะ